หลายปีที่ไม่ได้เล่นสงกรานต์ คิดถึงวันวานที่เคยโดนส้นตีน
เบื่อแล้วปาแป้งอยากปาสันแข่งใส่หนามึงวะ
อย่าห้าวอย่าแอคเดี๋ยวโดน Bigbag ฟาดหน้า
เบื่อแล้วกินขนม กูอยากกินลูกอมหัวตะกั่วว่ะ
ไม่อยากใส่หรอกลายดอก อยากสอกหน้ามึงว่ะ
ปะแป้งทำบนแสบตา งั้นเดี๋ยวกูปะมัดเข้าหน้ามึงแล้วกัน
หิวให้กินข้าวห้าวให้กินขนม Bigbag รสสาหร่าย
ขายเหรอ
ก็ขายไง
สงกรานต์เมษาแต่ถ้ามึงปากหมาเดี๋ยวเจอซับซอก
สาดน้ำกูไม่ถนัดแต่อยากสาดหมัดกูได้ทุกที่
Bigbag มีขาย แต่ถ้ามึงอยากได้ให้ไปซื้อที่เซเว่น
ขายบ่นี่
ขายดิ
อ้าว
ดินสอพองอะมีไว้ป้าหน้าแต่มัดขวามีไว้ป้าปากมึง
สงกรานต์กำลังจะผ่านไป แต่ถ้าพวกมึงผ่านมาเมื่อไหร่อ่ะมึงเจอส้นตีน
ส่งน้ำให้ไปที่วัด แต่ถ้ามึงอยากโดนงัดอ่ะให้ไปซุ้มป่าโจ้
หิวจนตาลายอยากกิน Bigbag รสสาหร่ายจังวะ
ขายแก้วเหรอบ้าชะมัด
Bigbag รสสาลาย ห่อใหญ่กินง่ายอิ่มตายเลยทีนี้ ข้าวเกรียบ PR Bigbag รสชาติใหม่รสสาลายซองใหญ่ปริมาณคุ้มค่า20 บาทวางจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา